เอาละครับเราก็มาอยู่กันในเกม Fairy Tail กันอีกแล้วนะครับใน patch สองจุดศูนย์ นะครับก็มีอัปเดตเข้ามามากมายเลยนะครับโอ้มาดูอันแรกกันเลยนะครับเติมครั้งแรกของวันรับฟรีคูปอง Magic House นะครับโอ้โหได้ของมากมายเลยนะครับใหญ่ปะลักกักเลยนะ ต่อไปฮะอ่าจอมเวทนะครับระดับ S เชอเรียนะครับเรียกได้ว่าเป็นทีเด็ดของงานนี้เลยนะครับที่ใครหลายคนตามหาจอมเวทนี้นะครับซึ่งมีความเก่งกาจมากๆเลยนะครับผม อ่าไปต่อนะ เลื่อนระดับสู่เลเวลแปดสิบหกได้แล้วเพียงกดเลื่อนระดับนะครับเมื่อเลเวลแปดสิบห้าและมี อี พี เต็มหลอดนะครับ ใครที่ผู้ชมชอบแนะนำตัวอ้วนกลมนะครับอ่าใครที่อยากจะเติมเกมมือถือสุดคุ้มนะให้คุณผู้ชมจิ้มมาที่คลิปนะครับหรือไลค์นะครับจิ้มมาเลยนะจ๊ะ อ่าให้เลื่อนลงมานะครับอ่าแสดงเพิ่มเติมนะครับอ่าคลิกไปที่ลิงก์ตรงนี้เลยนะครับ อ่าคุณผู้ชมก็จะเจอกับร้านเจน้ำการค้านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยร้านเจน้ำการค้าก็จะจัดโปรนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Best Mobile นะครับ ที่นัน Kingdom นะที่จะจัดโปรแจ่มๆให้คุณผู้ชมตอนนี้ครับบอกเลยว่าโคตรถูกนะนอกจากนี้มีเกมอื่นๆด้วยนะครับอ่า ใครที่สนใจเติมเกมถูกนะก็ต้องร้านเจน้ำการค้าเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ ส่วน baby นะครับผมก็จะไปที่ นี่ครับบ้านนะ เห็นว่ามี baby เข้ามาตรงนี้นะครับเออให้เรากดไปเลย นะฮะไปรับเลี้ยง baby หรือไม่ แน่นอนสิครับไป อืมคุณมาถึงจุดหมายแล้วนะครับ อ่า นี่ สำหรับคนโสดนะสำหรับคนโสดก็จะทำกับ เอ็น พี ซี นี่ครับ เอ่อลิสึนะครับ หรือแม่ชีด้านนี้อ่า quest รับเลี้ยง baby โสดครับอ่าสำหรับคนโสดกดไปเลย น้องแมวดำเอิร์ฟแลนด์มีกิลแห่งความมืดปรากฏตัวขึ้น พวกมันค้าของเถื่อนและขายเด็กที่มีคุณสมบัติทางเวทแก่ตลาดมืด เป็นอะไรที่โหดร้ายมาก อย่างนั้นหรอกหรือ สภาได้เริ่มสืบสวนเรื่องนี้อย่างลับๆแต่เพราะเบาะแสมีน้อยมากเรื่องจึงไม่มีความคืบหน้าเลย อย่างนั้นเองหรือ ทางโบสถ์ก็อยากจะช่วยด้วยอีกแรงจึงไหว้วานให้เธอช่วยสืบสวนแหล่งกบดานของกิลด์ปุ๊บนะช่างแม่งไปเถอะ อ่ะเราจะไปตามหาเด็กนะครับอ่าไปช่วยเด็กอ่าจากพ่อค้าเถื่อน นะโดยขี่รถไฟไปแล้วกันนะครับใครขี่ไม่รู้ผมขี่รถไฟ อยากได้ข่าวปั๊บปั๊บกระพริบตาทีๆแล้วก็กดข้ามไปเลยครับ อ่าไอเทมที่ใช้นะครับก็เป็นอะไรเนี่ย ผลึกเวทโลกคู่ขนานนะครับ ใช้ไป ไม่ใช่ปัญหาเรามีอยู่แล้วนะครับ เจอจอมอันธพาล ไอ้พวกนี้แน่นอนครับที่เอาเด็กไปขึ้นรถไฟมาแล้วนะครับ เบบี้ที่ถูกลักพาตัวนะครับโอ้โหนี่เลยเป็นเด็กชายนะฮะน่ารักมากเออจะได้เพศชายเพศหญิงผมยังไม่รู้เลยนะเงื่อนไขยังไง เดี๋ยวไปดูกัน ไอ้พวกโง่ทิ้งร่องรอยไว้จนมีคนตามมาเจอ ด่าใครวะ แต่ไม่เป็นไร แค่ฆ่าแกทิ้งก็ไม่มีใครตามพวกเราเจอแล้วจริงหรือเปล่า หมดเวลาทำความชั่วของพวกแกแล้ว ยอมมอบตัวแล้วรับโทษตามกฎหมายซะอ่า เดี๋ยวมึงโดนแน่ๆข้ามก่อนเลย เริ่ม battle นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาคุยกับแม่ชีต่อ อืมไป โอเคครับเราได้เปแห่งความหวังมาที่เรียบร้อยนะครับเมื่อทำ quest แรกเสร็จนะ เออไว้เลี้ยงเด็กเหรอใช้งานซิ โอ้เราสามารถเลี้ยงลูกได้นะครับอ่าเอ้ยไม่ใช่เลี้ยงเด็กนะ อ่าก็เป็นเด็กชายเด็กหญิงครับอ่าถ้าในความเป็นจริงผมอยากจะมีลูกผู้หญิง ขอเลี้ยงเป็น เด็กน้อยผู้หญิงแล้วกันนะตัวละครแล้วก็เป็นตัวผู้หญิงด้วยนะฮะเลี้ยงลูกผู้หญิงกัน เลยนะไป อ้าวแล้วครับ เราได้เด็กน้อยนะครับเบบี้น้อยคลอดแล้วมาดูลูกสาวผู้น่ารักเร็วนะครับ แม่ ช็อตนี้ต้องถ่ายรูป เป็นปก ปึ๋งโอ้ ในส่วนของเบบีนะครับมีค่าพลังงานมีค่าอารมณ์ด้วยนะครับมี status ด้วยนะ อ่า เดี๋ยวทำอะไรได้เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่ครับเด็กน้อยของเรานะครับ ยังกระต๊อกกระแตะอยู่นะ ที่บ้านผมยังไม่ได้จัดอะไรเลยนะครับเออบ้านเบ้ยไม่ทำอะไรเลยนะ เออเดี๋ยวค่อยมาแต่งแล้วกันมาดูเรื่องเด็กในส่วนของเด็กนะครับอ่าที่ผมศึกษามานะครับก็ จะสามารถช่วยสู้แทนสัตว์เลี้ยงได้นะครับอ่าแต่เมื่อ เมื่อเบบีเดี้ยงนะครับ เมื่อเบบีเราเดี้ยงนะครับอ่ามันก็สามารถอ่าเอาสัตว์เลี้ยงมาต่อสู้ได้ทันทีนะเออประมาณนี้เรียกได้ว่าเหมือนเออเอื้ออำนวยช่วยกันอ่ะอ่าไม่ได้ใครแทนใครนะครับก็ถือว่ามีประโยชน์ทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าเบบีเราเนี่ยจะแบ่งเป็นสองระดับครับซึ่งเรียกว่า เป็นวัยแล้วกันวัยแรกเนี่ยจะเป็นวัยกระต๊อกกระแตะครับทำอะไรไม่ได้นะได้แต่เดินเล่นครับ อ่าจะต้องอัปเกรดนะครับอ่า เลี้ยงลูกด้วยนมอ่ะว่างั้นเถอะอ่าให้เป็นวัยที่จะเจริญเติบโตมากขึ้นครับจะสามารถนำมาช่วยสู้ได้นะครับเออนี่ถือว่าเป็นประโยชน์ของเบบีเลยนะ เออแล้วก็มีความน่ารักด้วยนะครับแม่ขึ้นรถไฟไหม น่าจะขึ้นรถไฟได้นะอืม ในส่วนนี้ครับในการให้ของขวัญนนะก็น่าต้องให้อะไรสักให้ครบสิบอ่ะเออให้สิบอย่างนะ อืมตอนนี้ผมยังไม่มีอะไรจะให้เดี๋ยวซื้อนมก่อนแล้วกัน เออที่ร้านค้าก่อนซื้อนมขวดนมอันนี้ขวดนมจะซื้อได้ อาทิตย์ละครั้งนะครับ เออซื้อได้ละ ลองดูซิ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชื่อเด็กน้อยก่อนได้ไหม เออ ฟอยแล้วกันครับอ่า นี่ครับตรงนี้ก็สามารถให้นมได้นะนี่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 ตรงบวกนี่ครับ ปั๊บกินไป ปั๊บเรียบร้อยโอ้รออีกสี่วัน เออกว่าจะโตโอเคก็ต้องใช้เวลานะครับ เออใช้เวลาตัวนี้มีค่าพลังงานด้วยนะครับเออสามารถให้ของขวัญอะไรได้บ้างเนี่ย ค่าลมเออพัฒนาการผมจะลองให้ของขวัญดูนะ เออลองให้ของขวัญดู เอาอะไรให้ดี เนี่ยให้ดูนะ อืม ในส่วนนี้ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับก็ เกี่ยวกับเรื่องเบบีนะอ่ะอย่างแรกเลยครับจะเด็กเบบีจะแบ่งเป็นสองอันดับนะครับอันดับแรกคือเด็กแรกเกิดนะครับอาจจะไม่สามารถเข้าร่วมต่อสู้ได้นะซึ่งใช้เวลาเติบโตสิบห้าวันครับอ่ะก็ต้องรอก่อนนะครับส่วนข้อที่สองนะครับเด็กไร้เดียงสานะครับอ่าเบบี้ต่อแต่เองครับก็จะมีเลเวลสูงสุดถึงแปดสิบห้านะครับและมีช่อง skill สองช่องนะครับใช้เวลาเติบโตสู่ขั้นต่อไปอีกสิบวันนะครับอ่ะ เมื่อเลื่อนขั้นนะครับเบบี้ถึงขั้นสองเนาะหรือว่าขั้นไร้เดียงสานั่นแหละครับผู้เล่นจะสามารถเลือกคลาสให้กับเบบี้ได้นะครับเบบี้จะสามารถเรียน skill class และ skill ทั่วไปได้อ่ะ โดย skill แต่ละ skill จะปลดล็อกตามช่วงพัฒนาการต่างๆของเบบี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของข้อดีเบบี้นะครับอ่า ก็สามารถช่วยโจมตีได้นะครับเมื่อเบบี้เดี้ยงนะครับอ่า ตัดอสูรก็จะมาช่วยสู้ต่อเนื่องเลยนะเออเรียกได้ว่า เอื้อมหน่วยกันครับไม่ได้มีใครใช้แทนใครนะก็เรียกว่าเอื้อมหน่วยกันได้นะครับผมมาพูดถึงในเรื่องข้อดีเบบีนะครับก็สามารถรับมาเลี้ยงได้ง่ายมากนะครับแล้วก็ อัพเลเวลพร้อมกับใช้เวทนะครับจึงทำให้พร้อมใช้งานตั้งแต่เริ่มเป็นขั้นสองขึ้นไปนะ สามารถเลือกคลาสได้เหมือนผู้ใช้เวทครับทำให้มี skill นะครับที่อสูรเวทไม่มีเช่น heal ผนึกประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ไม่ชมช่องแม่ดำตัวกลมเป็นครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สามก็ตามแต่นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะนะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยเพื่อรอรับชมคลิปใหม่และไลฟ์ใหม่ๆจากช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ครับ Fairy Tail นะครับในคอนเทนต์เบบีน้อยนะครับก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวไว้รอเลื่อนเป็นขั้นสองก่อนเดี๋ยวค่อยมารีวิวกันต่อนะครับสำหรับวันนี้นะครับน้องแม่ดำตัวกลมก็ต้องขอลาผู้ชมที่น่ารักนะครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านไปก่อนนะครับ จุ๊บๆจ้า